ครับสำหรับรายการภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะครับหรือว่า English for Lawyer นะครับวันนี้ก็มาพบกับคำอีกนะครับที่จะนำมาเสนอก็คือคำว่า break the law break the law กับกับคำว่า violate the law นะครับสองคำนี้มีความหมายเหมือนกัน break the law ก็แปลว่าทำผิดกฎหมายนั่นเองฝ่าฝืนกฎหมาย violate the law ก็คือฝ่าฝืนละเมิดกฎหมาย ซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับคำสองคำนี้นะครับ break เนี่ย break เนี่ยมันเป็นคำกริยาใช่ไหมเป็นมีความหมายว่าแตกหักนะครับละเมิดฝ่าฝืนพวกนี้แล้วก็ violate ก็เหมือนกันแปลว่าละเมิดฝ่าฝืนอะไรต่างๆพวกนี้ ตัวอย่างของการใช้นะคำสองคำนี้ก็จะมีใช้ในลักษณะเดียวกันนะครับ If you break the law, you will get punishment. ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎหมายทำผิดกฎหมายเนี่ยคุณก็จะได้รับโทษทางตามกฎหมาย If you violate the law, you will get punishment. ความหมายเหมือนกันเห็นไหมความหมายก็เหมือนกันก็คือถ้าไปฝ่าฝืนกฎหมายเข้า คุณก็จะได้รับโทษตามกฎหมาย You are breaking uh, breaking the law now. คุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่นะ You are violating the law. คุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ละเมิดกฎหมายอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะครับนี่นี่เป็นความหมายของคำสองคำนี้นะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับ break the law and violate the law that mean อ่าคือการทำผิดกฎหมาย มันมีความหมายว่าทำผิดกฎหมายนั่นเองนะครับสำหรับสำเนียงก็ไปฝึกฝนเอานะครับ นี่ก็เป็นเป็นตัวอย่างของการใช้นะของภาษาอังกฤษที่ใช้ในในทางกฎหมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจสองคำนี้นะครับคำว่า break the law and violate the law นะครับก็ขอยุติไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ